รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับการก่อสร้างบ้านดินได้ถูกริเริ่มโดยอดีตท่านผู้บังคับการกรมทหารพรานท่านเก่าคือพันเอกแก้วเพชรตั้งพัฒนาพันธ์และมีพลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ในการก่อสร้างบ้านดินและได้ดำเนินการครั้งแรกนะในพื้นที่ของฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนของกรมทหารพรานที่ สิบสี่ พื้นที่ฝั่งทิศตะวันตก สำหรับบ้านดินนั้นได้ถูกสร้างโดยใช้ดินในพื้นที่เป็นหลัก นะมีคุณสมบัติที่ดีในการเป็นฉนวนการอุณหภูมิ มีความแข็งแรงทนทานกับสภาวะอากาศต่างๆโดยเฉพาะ ช่วงมรสุมและมีความสำคัญในการเป็นบังเกอร์ในการกำบังนะครับจากอาวุธยิงวิถีตรงโดยมีการทดสอบใช้อาวุธยิงนะทำการยิงไม่สามารถทะลุผ่านซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีที่ให้กำลังพลได้พักอาศัยและมีความปลอดภัยครับ
ครับ งานบ้านดิน ที่ฐานปฏิบัติการ บ้านโป่งแห้ง ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยกรมทหารพรานที่สี่ บ้านดินหลังนี้ เราสามารถ สร้างเนี่ยภายในเวลาไม่เกินสองเดือน ไม่เกินสองเดือนครับเริ่มตั้งแต่การทำคานคอดิน ใช้ก้อนหินมาทำคานคอดิน งานก่องานฉาบ งานลงสีดินและสุดท้ายคือการลูบน้ำดิน นะครับนี่คือบ้านดินที่เป็นแห่งแรก ของฐานปฏิบัติการ ตามสันแนวชายแดนโดยเฉพาะด้านทิศตะวันตกที่นี่คือแห่งแรก ของประเทศไทย นี่คือผิวพื้นของการฉาบหยาบรอบแรกของบ้านดิน ลักษณะของสิ่งที่ เป็นความต้องการก็คือลักษณะการ ฉาบแล้วเกิดการแห้งตัวเนี่ยดินหดตัวแล้วเนี่ย จะแตกเป็นลักษณะของคล้ายๆกับเนื้อพระผงที่แตกลายงานี่ถือว่าเป็นลักษณะที่ ถูกต้องพึงประสงค์ของเรานั่นแสดงให้เห็นถึงว่าดินและแกลบในการผสมนั้นถือว่าเป็นสัดส่วนที่ เหมาะสม ผนังมันจะได้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพอหลังจากนี้จะเป็นการฉาบรอบสองเป็นการฉาบประณีตหรือฉาบละเอียดเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการฉาบรอบสองเนี่ยก็จะทำให้ ผนังเนี่ยค่อนข้างเรียบให้มากที่สุดแต่บางคนก็อาจจะใช้มือในการที่ใช้มือได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนั่นก็เป็น ก็จะเป็นลักษณะของ ความความความอะไรเจ้าของที่อยากจะได้ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นผนังแบบดินปั้นกับโครงไม้ซึ่งเป็นอีกลักษณะหนึ่งของงานบ้านดิน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราใช้วัสดุที่มีอยู่นี่แหละ นะ เกิดทั่วๆไปเขาตรงประเภทตรงหน้าจั่วเนี่ยเขาอาจจะเป็นลำแพนบ้างเป็นสังกะสีบ้างแต่ไม่ที่นี่เราใช้วิธีการนี้เราใช้เป็นดินปั้นกับโครงไม้เพราะฉะนั้นไก่พาดพาดไล่ไป พอมันแห้งดีแล้ว พอเราแปะเราพาดจบปั๊บ คราวนี้พอแห้งปั๊บเราก็ใช้ดินฉาบเริ่มฉาบพอก มันก็จะได้ผิวพื้นที่ราบเรียบอันเดียวกับตัวผนังบ้านดิน ใครๆก็สร้างบินได้ใครๆก็สร้างบ้านดินได้ทำเองครับ บ้านดินประหยัด มีประโยชน์และที่นี่ที่ฐานปฏิบัติการ ฐานโป่งแห้งที่นี่ท่านผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สี่ได้มีการทดสอบว่า ผนังบ้านดินเนี่ยมีความคงทนแข็งแรงเนี่ยก็ด้วยการทดสอบด้วยการยิงด้วยอาวุธวิถีราบปรากฏว่า ด้วยตัวผนังเนี่ยจากการปั้นก้อนอิฐดินดิบขึ้นมาเนี่ย กระสุนไม่สามารถทะลุผ่านลึกที่สุดเนี่ยใช้อาวุธกลยิงเนี่ยผนังเนี่ย ลึกเข้าไปได้แค่สิบสามเซนเท่านั้นเองไม่สามารถทะลุได้เพราะฉะนั้นนี่คือก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งว่า น้องๆทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่บนชายแดนอยากให้เขาได้กินอิ่มนอนอุ่นและที่สำคัญคือปลอดภัยและสิ่งที่ทำขึ้นมานี่ก็คือได้จากดินที่นี่แหละ นี่คือ บ้านที่ได้จาก ดินที่อยู่ณตรงนี้